โรงเรียนบ้านแม่หลุย ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมิน และคัดกรองสถานศึกษา เพื่อรับรางวัล IQA AWARD ประเภท สถานศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา 2564 ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแม่หลุย ตั้งอยู่เลขที่ 308 หมู่ 4 ตำบลแม่สวด อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน อยู่ห่างจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 2 ระยะทาง 57.8 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากตัวอำเภอสบเมย ระยะทาง 31.4 กิโลเมตร โรงเรียนบ้านแม่หลุย ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2526 จัดสร้างโดยชาวบ้าน เป็นอาคารเรียนชั่วคราว เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด 28 คน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2561 โรงเรียนบ้านแม่หลุย ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมเป็นโรงเรียนในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 211 คน มีนักเรียนพักนอนจำนวน 80 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งหมด 23 คน โดยมีนายวริศเสรีศรีบุรินทร์ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนในปัจจุบัน โรงเรียนบ้านแม่หลุยจัดการเรียนการสอนตามบริบทพื้นที่ของสถานศึกษา มีหย่อมบ้านในเขตบริการทั้งหมด 5 หย่อมบ้าน ได้แก่ แม่หลุยน้อย แม่บาง จอลือใต้ จอลือกลาง และจอลือเหนือ และให้บริการอีก 3 หมู่บ้านใกล้เคียง โดยมีการบริหารจัดการสถานศึกษา ดังนี้ โรงเรียนบ้านแม่หลุย โรงเรียนหลัก มีนักเรียนทั้งหมด 137 คน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูผู้สอนประจำอยู่จำนวน 10 คน ให้บริการ 3 หมู่บ้านใกล้เคียง ได้แก่ บ้านแม่คะ บ้านแม่เป็งทะ และบ้านศพแม่แพ การจัดการเรียนการสอน 5 ห้องเรียนสาขา เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในแต่ละห้องเรียนสาขา มีครูผู้สอนประจำอยู่ ห้องเรียนสาขาละ 2 คน ดังนี้ ห้องเรียนสาขาแม่หลุยน้อย ห่างจากโรงเรียนหลักระยะทาง 8 กิโลเมตร มีจำนวนนักเรียน 10 คน ห้องเรียนสาขาแม่บาง ห่างจากโรงเรียนหลักระยะทาง 16 กิโลเมตร มีจำนวนนักเรียน 21 คน ห้องเรียนสาขาจอลือใต้ ห่างจากโรงเรียนหลักระยะทาง 9 กิโลเมตร มีจำนวนนักเรียน 22 คน ห้องเรียนสาขาจอลือกลาง ห่างจากโรงเรียนหลักระยะทาง 12 กิโลเมตร มีจำนวนนักเรียน 7 คน และห้องเรียนสาขาจอลือเหนือ ห่างจากโรงเรียนหลักระยะทาง 16 กิโลเมตร มีจำนวนนักเรียน 14 คน ซึ่งในแต่ละห้องเรียนสาขามีเส้นทางการเดินทางที่ยากและลำบาก อยู่ห่างไกลออกไป ผู้บริหารและคณะครู ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ เพื่อให้นักเรียนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านแม่หลุยจัดการศึกษาที่มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา โดยความร่วมมือขององค์กรและชุมชน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญของโรงเรียน รู้หน้าที่ กิจกรรมเด่น เน้นคุณธรรม นำสู่วิถีพอเพียง อัตลักษณ์โรงเรียน สถานศึกษาพอเพียง เอกลักษณ์โรงเรียน มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ ปรัชญาของโรงเรียน มีคุณธรรม นำความรู้ อยู่อย่างพอเพียง ผลการบริหารจัดการศึกษาสถานศึกษาตามระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาทั้ง 5 องค์ประกอบตั้งแต่ปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ ด้วยบริบทของสถานศึกษาที่ตั้งอยู่ในถิ่นทุรกันดารและห่างไกล ผู้บริหารคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครอง ร่วมกันประชุมวางแผน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติงานประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบาย มาตรฐานการศึกษา และการดำเนินงานตามเป้าหมายหลักของโรงเรียน ในโครงการพระราชดำริ 8 เป้าหมายหลักดำเนินงานตามสภาพและบริบทของสถานศึกษาในรูปแบบของการดำเนินโครงการและกิจกรรมที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพนักเรียนและสถานศึกษาโดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA ในการปฏิบัติงานด้วยความร่วมมือขององค์กรและชุมชนและมีอัตลักษณ์คือสถานศึกษาพอเพียงส่งผลให้นักเรียนเกิดทักษะชีวิตทักษะอาชีพตามเอกลักษณ์ของโรงเรียนสามารถคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาและลงมือปฏิบัติได้ ส่งผลให้สถานศึกษาผ่านการประเมินคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานสมศ.รอบ 4 อยู่ในระดับ ดี มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ในปีการศึกษา 2564 มีพัฒนาการสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาร้อยละ 0.43 ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ในปีการศึกษา 2564 มีพัฒนาการสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาร้อยละ 3.92 ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET ในปีการศึกษา 2564 พบว่ายังอยู่ในระดับต่ำ แต่สถานศึกษาได้จัดทำโครงการและกิจกรรมต่างๆ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นการสอนเสริมนอกเวลาให้แก่นักเรียน ส่งเสริมการอ่านและการเขียน โดยให้นักเรียนฝึกพูดนำเสนอหน้าเสาธง จัดกิจกรรมหนูน้อยรักการอ่าน การทำโครงงานในชั้นเรียน ให้นักเรียนร่วมคิด ร่วมแก้ปัญหา ได้ศึกษาค้นคว้า และลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้บริหารมีเป้าหมายการดำเนินงาน รวมถึงมีศักยภาพดำเนินงานร่วมกับผู้ที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา โดยใช้รูปแบบแม่หลุยโมเดล ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐาน คอยสนับสนุนและจัดสรรทรัพยากรเพื่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษากำหนดปฏิทินปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติงานประจำปี ในการดำเนินโครงการและกิจกรรม นิเทศ ติดตาม ตรวจสอบ และให้ความช่วยเหลือ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาโดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เป็นประจำ พร้อมทั้งรายงานความก้าวหน้า และผลการดำเนินงานเป็นระยะ ส่งผลต่อการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาให้สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นระบบ องค์ประกอบที่ 3 การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน ดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษา ติดตาม ตรวจสอบ คุณภาพการศึกษา โดยยึดหลักร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา จากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย นำผลการดำเนินการมาปรับปรุง และพัฒนาเพื่อให้ได้ข้อมูลที่สะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา พร้อมทั้งจัดทำระบบสารสนเทศ ตรงตามสภาพจริงและตรวจสอบได้ ผ่านระบบออนไลน์ เช่น ระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล DMC ระบบข้อมูลสารสนเทศเพื่อการบริหาร สพท EMIS ระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน CCT และจัดทำเอกสารรายงานประจำปีของสถานศึกษา และข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษา เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง เป็นปัจจุบัน รายงานให้หน่วยงานต้นสังกัดและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับทราบ องค์ประกอบที่ 4 การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา และการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ ดำเนินการพัฒนาคุณภาพตามประกาศค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ทุกตัวบ่งชี้ และการดำเนินการตามระบบประกันคุณภาพภายใน มีระบบการบริหารจัดการสถานศึกษาที่เน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในรอบด้าน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรท้องถิ่น ครูผู้สอนจัดการเรียนรู้ Active Learning โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้เกม เพลง โครงงานอาชีพ โครงงานคุณธรรม รวมถึงจัดกิจกรรมที่ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่ดีแก่ผู้เรียน ผ่านกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมอบรมคุณธรรม ดำเนินการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ชัดเจน สอดคล้องกับตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ เช่น แบบทดสอบ แบบประเมินทักษะ แฟ้มสะสมผลงานนักเรียน และนำข้อมูลมาปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน ครูผู้สอนเข้ารับการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง นำมาปรับใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ให้ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นทุกรายวิชา องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารมีความเป็นผู้นำองค์กรได้อย่างดีเยี่ยม เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมขับเคลื่อนคุณภาพสถานศึกษา กำหนดบทบาทหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานฝ่ายต่างๆ ไว้อย่างชัดเจน ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก เพื่อร่วมพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษามีความเข้มแข็ง หน่วยงานต่างๆ ให้การสนับสนุน และเป็นศูนย์บริการความรู้ให้แก่ราษฎรและชุมชน นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข มีทักษะพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิต มีอาชีพติดตัว นำไปขยายผลสู่ครอบครัวและชุมชนได้ ผู้บริหารและคณะครูมีความภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่ ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ทำงานร่วมกันเป็นทีม เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานของสถานศึกษา ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ชุมชนให้การยอมรับและเชื่อมั่นในการดำเนินงานของสถานศึกษา ให้ความร่วมมือกับสถานศึกษาในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ด้วยความเต็มใจ สามารถรับรู้ผลการดำเนินงานต่างๆ ของสถานศึกษาได้ตามความต้องการ จากการดำเนินงานทั้ง 5 องค์ประกอบ ส่งผลให้สถานศึกษามีผลงานที่ปรากฏเด่นชัด ดังนี้ ผู้เรียนมีพัฒนาการและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตร ในทุกระดับชั้นที่สูงกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ ที่ระดับ 2.5 ขึ้นไป ร้อยละ 60 โดยในปีการศึกษา 2562 มีค่าเฉลี่ยสูงขึ้นกว่าค่าเป้าหมาย ร้อยละ 69.09 ปีการศึกษา 2563 มีค่าเฉลี่ยสูงขึ้นกว่าค่าเป้าหมาย ร้อยละ 71.53 และในปีการศึกษา 2564 มีค่าเฉลี่ยสูงขึ้นกว่าค่าเป้าหมาย ร้อยละ 81.17 สถานศึกษามีระบบการประกันคุณภาพภายในตามกฎกระทรวงที่มีประสิทธิภาพ เหมาะสมกับบริบทและความต้องการจำเป็นของสถานศึกษา ได้ร่วมกันจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศ ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผลเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง และได้จัดทำรายงานประจำปีของสถานศึกษา SAR ไว้อย่างชัดเจน สถานศึกษามีพัฒนาการของผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาของทุกมาตรฐานการศึกษาสูงขึ้นกว่าเป้าหมาย หรือรักษาสภาพสูงสุดได้อย่างต่อเนื่อง โดยในปีการศึกษา 2564 ได้กำหนดค่าเป้าหมายมาตรฐานการศึกษา มาตรฐานที่ 1 คุณภาพผู้เรียน ระดับดีเลิศ มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและจัดการ ระดับยอดเยี่ยม และมาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ระดับดีเลิศ ซึ่งมีผลการประเมินรวมทั้ง 3 มาตรฐาน อยู่ในระดับดีเลิศ เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่กำหนด สถานศึกษามีนวัตกรรม หรือมีการปฏิบัติที่เป็นเลิศแบบอย่างที่ดี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานที่สะท้อนประสิทธิผลตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาที่ปรากฏชัดเจน โดยมีผลงานรูปแบบปฏิบัติที่ดี Best Practice ในการดำเนินกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ Active Learning ดังนี้ ปี 2562 Best Practice การดำเนินงานโรงเรียนในโครงการพระราชดำริ กิจกรรมด้านที่ 3 การส่งเสริมอาชีพ รางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันทักษะทางวิชาการ โรงเรียนในโครงการพระราชดำริ ระดับภาคเหนือ ปี 2563 Best Practice การบูรณาการฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียน ระดับดีเด่น และปี 2564 Best Practice กิจกรรมการเรียนรู้โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ทักษะอาชีพ รางวัลระดับดีเยี่ยม สถานศึกษามีความพร้อมรับการประเมินคุณภาพภายนอก และมีผลการประเมินของทุกมาตรฐานการศึกษาระดับดีขึ้นไป โดยผ่านการประเมินคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สมศรอบ 4 อยู่ในระดับดี สถานศึกษาได้รับการยอมรับจากสถานศึกษาอื่นในสังกัด ในการเป็นสถานศึกษาแกนนำและเป็นแบบอย่างด้านการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยได้มีการเผยแพร่ผลงานและเป็นแบบอย่างให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง เข้ามาศึกษาดูงาน พร้อมกับจัดอบรมให้ความรู้การดำเนินงานด้านต่างๆ เช่น แบบอย่างสถานศึกษาพอเพียง และการยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เป็นต้น ซึ่งสถานศึกษาได้รับรางวัลต่างๆ เป็นที่ประจักษ์และมีหลักฐานชัดเจน ดังนี้ รางวัลสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ประจำปีการศึกษา 2563 รางวัลตราพระราชทานตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ผ่านการประเมินรอบที่ 2 รางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา 2564 ประเภทสถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง รางวัลเหรียญทองระดับภูมิภาค การคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี 2564 เป็นโรงเรียนพักนอนต้นแบบประจำปี 2564 ประเภทสถานศึกษาขนาดกลางระดับดีเด่น ผ่านการประเมินการยกระดับโรงเรียนดีต้องมีที่ยืนระดับ 2 ดาว ระดับดีเยี่ยม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปี 2564 จากการดำเนินงานสถานศึกษาได้ดำเนินการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ผ่านเว็บไซต์โรงเรียน สื่อสังคมออนไลน์ Facebook จดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ ป้ายองค์ความรู้ เอกสารแผ่นพับ เพื่อให้ผู้ปกครองและผู้ที่สนใจ ได้รับข้อมูลข่าวสาร ศึกษาเรียนรู้ และสามารถติดต่อสอบถาม ส่งผลให้การดำเนินงานต่างๆ ของสถานศึกษาเป็นที่ยอมรับ และเป็นแบบอย่างให้แก่โรงเรียนใกล้เคียง และหน่วยงานอื่นๆ ภายนอกได้ คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน และผู้ปกครองโรงเรียนบ้านแม่หลุย ขอขอบคุณคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่านค่ะ